สาธุเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่าวแดงเก่งน้อย ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วเนาะแม่สิอวยพรให้สุข
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนนะครับผมมาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้องวันนี้มากับเท่าแม่นะครับผมวันนี้ได้เมนูมากเพิ่น นะครับผม ไม่ ปิ้งไก่ไอ้พัดวุ้นเส้นบ่แม่
<laughs> อีแม่พัดเอง
ห้องหยัง แล้วก็นี่
จักพัดพี่สัง
ของผู้เฒ่าต้มไข่จ้ำเจียวครับพี่น้อง <laughs> แนวเพิ่นมักนะครับ
ว่าแม่ว่าสิกินแล้วสิไปหน้าเนาะ
มีของบ่าวแดงอยู่อย่างเดียวก้อยหอยก้อยหอยของบ่าวแดงก้อยหอยเชอรี่เด้อพี่น้องเด้อ
อืม ข้าวนะเบิ่งแหน่ซุมตัวบ่กินแม่หนึ่งละวานนี่ผ่านโอ
ข้าวไหม้
้ ได้อุ่นข้าวเย็นบัดนี้เหนียวปานตังแม่
แม่นอยู่ครับ
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าวนำแม่บ่าวแดงเด้อแม่เก่งน้อยเด้อ ไปใส่น้อง
นอน
บ่โทโท
ผู้ชายเทวดา
อืม ยามใดสิลูก พักหินอยู่ใต้เลยมั้งฮะ
พี่น้องถามหาเขายัง
ทำหาไปถามหาพักบ่
ถามหาแม่เลยเนาะ ถามมายังพักโอ้
<laughs> เดี๋ยวถามหาพัก
โอ้แดงจะบ้า
<laughs> ไม่ก็เห็นแม่ปลูกผักเนาะ แม่ว่าอย่าซื้อเด้ออย่าซื้อเด้อผักนะแม่เดี๋ยวผักแม่ได้นี่มันละอ่อนฮะ
อืม แม่เพิ่นปลูกเองครับ
บ่ลงเบิ่งสวนจักเทื่อ บ่เห็นว่าผัก
อันนั้นแหละเท่าใด
มัดอะ
ครับ
แปดบาท
มันละแปด
อืม มันแม่นตั้งขายหรอกลูก เรือซุ้มบางห่างกินกินบ่ทัน
อืม
มีผักกาดดอกช่วงนี้มีผักชีต้นหอม เดี๋ยวจะกินทันแก่บ่แล้วแม่บ่ ช่วงกินแม่ก็บ่ขาย เดี๋ยวสิบ่กินน้ำแม่เหรอ
ให้ลองมึงดูอันนี้แม่
กินกับไปละ
มันก็ปิดก้อนอุ้มลุ่มแล้วนี่แม่
เส้นมันอันนั้นลูกเส้นแม่แช่น้ำไว้
โอ้
มันละบ่ได้พัดมันละอันนี้โพด แต่มันแซ่บอยู่ ขาดมะกอกลูก
ฮะ
ขาด
เมื่อไหร่
อืม แล้วแม่จังเอามาใหม่
แซ่บแล้วมากอกต้นนะ
อืม
ต้นเล่าไอ้ เลโตโร่เอามากินนะครับ
แม่น เดี๋ยวต้องไปเอามาใหม่เพิ่นติดมาอยู่
<coughs> มะกอกมันแซ่บเป็นบางต้นเลยดีได้พี่น้อง
บางต้นมันก็ฝาดนะบางคำ
<laughs> มากครับ จำแจ่วก่อน
จำจนถ้วยเดิงบ่
แจ่วกับบ่มีห้องน้ำ
อ๋อก็แบบนี้แหล้วเนาะอืม
บอก อ๋อหมักน้ำตาเจี๊ยๆนิดหน่อยนะแม่
เค็มแม่ มันกินเค็มบ่ได้มันละบ่ใส่หลาย เนาะ คือสิแม่นตื่นแม่กุ๊กกุ๊กกักกักแล้วเนาะนอนบ่หลับแล้วเนาะ
อืม ตีสี่
อืม
ตีสี่แม่ห้าสอหูเมือกฟากแล้วครับ แล้วก็มังงีบอีก
อืมถูเฮือนเนาะ
อืม
ก็ตะเกียวข้าวหกแท้ กวาดเฮือนเมียนเฮือน
โอ้มื้อนี้มีแต่ของแห้งพี่น้องบ่มีแนวสดน้ำรองคอเลย <laughs> อืม อืม ผักกระจองดอก
อืมพักนี่บ่ทัน อืม มันเข้ากันได้กับก้อยหอยนะ
ผักกาดหิน
ผัดเส้นแม่ก็แซ่บอยู่ได้ น้องก็ต้องใส่เพิ่นขี้อยู่ มันจะได้คือแม่เก่งน้อยอืม
ไป บอก เยอะมั้งอืม
มันออกแล้ว
อืมแม่น เอาหัวเต่ามาในครับ
อืม เย็นแน่นอนมื้อนี้
เย็น
มันบ่ลมเด้บางหำมันหนาวหมอกมื้อนี้ เบิ่งแม่ซิมเบิ่งคำหนึ่ง
เหนียว
แม่บอก ว่าเหนียวระยานแล้วได้ไหม
ว่าเหนียวเลยยุดต้น
อืม อืม ก็พอกินได้อยู่ แซ่บอยู่แล้วมั้งครับ เก่งน้อยเมื่อยอันนั้นบ่เมื่อยแบกเพื่องขึ้นห้างให้แม่บ่
อืม นั่นแม่นอยู่
โอ้ยได้ไปใส่
ยายจอยไปไหนครับ อืมขยันจังเลย ไปทั้งวันหรือมาไง อ๋อ ไปเบิดมือแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เลี้ยงเข้า
อืมงานอันนี้เด้
อืม
หน่วยงานของรัฐเด้ลูกเพิ่นป้านห้วยป้านหยังแม่นของกรมชลประทานบ่
อืม อืมอืม อืมอืม
อืม โอ้ลืมกินแล้วลูกแม่เฮิมเป็นปิ้งคือเป็นตาแซ่บ ได้ห้อยอยู่
ตอนปิ้งมันฮ้อนควันขึ้นมันมันเป็นระยากเลยเนาะ
อืม แม่น
มันมันแห้งแล้วมันแข็งเด้บัดนี้
อืมคักอยู่ลูก ผสมไก่พันธุ์นั่นแหละเนาะ
อืม อืมลูกโดดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ก่อน
โอ้ เผ็ดเถอะเด้อ
ยังบ่พร้อม อืม คอยหอยใส่มะเขือคืนนะพี่น้อง
หอยน้อยแม่เขาบ่พา
อืม
ย่านเลยละ
อืม
ย่านเลยละ
อิ่มนะ
อืม
อิ่มเลยครับ
กินให้มันบกนะ อืม เหนียวคักเขาไหมครับ
เขาเห็ดบ่เป็นมั้งหอยเชอรี่เนี่ยปกติมันต้องพลอยนะน้องแม่เนาะ
อืมห้ามซื้อบ่
ซื้อโหลดพุ่มพวงมาก้อยเองครับ ซื้อเป็นหอยมาก้อยเอง
บางทีเพิ่นก็ลวกเฮิงเกินไปเด้
อืม ซื้อไอ้เป็นตัวต้มนั่นแหละเอามาซอยก้อยเอง
อืมมันหอยใหม่ๆบ่แม่นหอยเอาไว้หึงมันน่าสิอันนี้เดี๋ยวสงสัยเพิ่นต้มหึง
อืม อืมเอ้า อยู่พี่น้องมาเนี่ยแม่ได้อยู่หรือเปล่า
อืม
เอาอันนี้ข้าวแห้ง
มันก็แรงแล้วมั้ง
แม่นครับ แดดกำลังไล่พอดี
<coughs> แดดกำลังมา
แม่น
กินไปให้ไปหน้าแล้วบัดนี้
บรรยากาศเช้าสายๆนะครับแดดกำลังขึ้นเมื่อนี้มาก็ทำแม่ขอบคุญขอบคุณนะครับพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจ ที่คิดฮอดคิดถึงนะครับผมถามมาทำแม่มาโดยตลอด นะครับ ผมหากันแล้วเวียกแล้วแล้วหน้า
แม่ก็ หากกันแล้วข่าวลูก
แม่นครับ หาเอาเข้าขึ้นเล่าแล้วแล้วครับ อ่าเห็ดน้ำเฟืองเห็ดน้ำพักบัดนี้ครับ พอสิมีเวลาได้มาหาพี่หาน้องแน่ช่วงนี้ครับอ่ะขอบคุณขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมใครมาคลิปนี้ฝากพี่ต้อนน้องสู้คู่สุขคนกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงในเด้อครับพี่น้องแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับสำหรับบ่าวแดงเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงเบ้อสุขสุขคนนะครับนอนรับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นกะให้เงินหมื่นหายนะครับพี่น้องให้เงินแสนเงินล้านเข้ามาแทนที่นะครับแบมือใครได้แก้วมือโชดโทษให้ก็จะได้มาผ่านนะครับไม่ใช่ว่าไง
อืมก็ให้พี่น้องเพิ่นโชคดีเบิดสุผู้สุคนนั่นแหละลูกอืม
ครับ อวยพรให้เพื่อนในวันสี อ่าสีสีเบิดปีเก้าละ
โอ้ให้อวยพรบ่ สาธุเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่าวแดงเก่งน้อย ใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วเนาะแม่สิอวยพรให้สุผู้สุคนคุณขอให้คุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ปกปักรักษาแคล้วคลาดจากภัยอันตรายชีวิตต่อไปนี้ให้ประสบแต่ความรุ่งเรืองความสำเร็จเด้อโชคดีสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ
ครับ นะครั้บสาธุ
ย
นะครับผมขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกกำลังใจอีกครั้งหนึ่งนะครับผมลาพี่และน้องไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ